สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอดาวศุกร์และดาวพุธย้ายวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัคนาราศีกรกฎ การสื่อสารเกี่ยวกับทางไกล รีโนเวททรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างยานพาหนะก่อเกิดซึ่งรายได้และลาภผล อาจจะพบรักสายเปย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ซึ่งดาวศุกร์ก็คือภพเรือนลาภะและพันธุนะคะ ส่วนดาวพุธนั้นก็คือวินาศนะและก็สัจชะ เข้าสู่ราศีสิงห์ภพกดุมภะการเงินรายได้รายจ่ายของชาวลัคนาราศีกรกฎในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งดาวศุกร์นั้นจะย้ายก่อนในเวลา สิบสามจุดยี่สิบเจ็ด นาฬิกา ตามมาด้วยดาวพุธซึ่งจะย้ายตามมาในเวลา สิบห้าจุดสามสาม นาฬิกานะคะ ดาวพุธนั้นเดินวิปริตนะคะ แต่ว่าเดินพักหมายถึงว่าเดินถอยหลังนั่นเอง ดาวพุธนั้นได้ย้ายเข้าสู่ราศีกัน แล้วก็เดินถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีสิงห์ ก็เป็นการเดินวิปริต เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ดาวเดินวิปริตนั้น ดาวเดินพักเดินถอยหลังนั้นทำให้กำลังของดวงดาวก็อ่อนกำลังลงเช่นกันนะคะ ซึ่งดาวพุธก็คือภพวินาศนะ ความวินาศความเสียหาย ความเสื่อมเสีย ความสูญสิ้น ความสิ้นสลาย ความปิดบังซ่อนเร้น หรือการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็อ่อนกำลังลงในช่วงจังหวะนั้น ส่วนอีกการพบเรือนหนึ่งก็คือสัตว์ช้าการติดต่อสื่อสารหรือเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะติดต่อน้อยลง อาจจะห่างไกลกับเพื่อนฝูงพี่น้อง หรือการติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลมีเดียหรือโลกของออนไลน์ก็อาจจะน้อยลงได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องของธุรกิจก็เหมือนกัน ก็อาจจะมีการล่าช้า มีการ ยืดเยื้อออกไป ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังคาดหมายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะ ดาวพุธเมื่อมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ก็ได้เป็นคู่ธาตุนะคะ เป็นคู่ธาตุน้ำด้วย เมื่อเป็นคู่ธาตุน้ำก็ส่งผลให้มีความเป็นปึกแผ่น มีความอุดมสมบูรณ์ มีความพูดจาไพเราะอ่อนหวาน แล้วก็ดาวพุธนั้นได้ตำแหน่งสามตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งอุจจาวิราช พูดจาเป็นที่รักใคร่ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีเสน่ห์นิยมเป็นที่สังคมยกย่องนะคะ แล้วก็ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งได้มาแบบง่ายๆสบายๆ โดยไม่ต้องขนขวายนะคะ เป็นโชคที่ได้มาแบบง่ายๆ เพราะว่าราชาโชคนั้น หมายถึงผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือมหาจักร มาจากนั้นต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเป็นสองเท่า ต้องใช้ชีวิตแบบโลดโผน ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ต้องพลิกแพลง มาจากฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าจะได้มาซึ่งเรื่องของรายได้ เรื่องของการติดต่อสื่อสาร หรือเรื่องของลาภผลนั้น ต้องมีความพยายามมากขึ้นเป็นสองเท่าจากที่เคยทำอยู่ในปัจจุบันนะคะ มีวิธีการกลยุทธ์กลวิธีมีใช้ชีวิตแบบโลดโผนมีใช้ชีวิตแบบไม่ธรรมดานะคะต้องมีการพลิกแพลงมีการปรับกลยุทธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเพื่อแข่งขันกับธุรกิจของชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะว่าช่วงจังหวะนี้มีคู่แข่งขึ้นมามากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นมีการช่วงชิงช่วง แย่งอำนาจวาสนาแย่งบารมีแย่งธุรกิจกันแย่งกันนะคะมีการแข่งขันกันสูงมากเพราะฉะนั้นต้องปรับวิธีการในการให้ได้มาซึ่งลูกค้าหรือ การเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองนะคะส่วนดาวศุกร์นั้นนะคะย้ายมาอยู่ในภพราศีสิงห์มาเป็นคู่สมพลกับดาวอาทิตย์เพราะว่าดาวอาทิตย์ในภพราศีสิงห์นั้นเป็นเรือนกระดุมพระเป็นเรือนของตนเองนะคะเป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคงมาเป็นคู่สมพลก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้ก็มีความสามารถความรู้ความเชี่ยวชาญมีความชำนาญงานเป็นพิเศษมีความเจริญก้าวหน้าในการงานเพราะว่าได้ตำแหน่งมหาจักรก็ต้องฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่อยู่แล้วนะคะต้องมีการบุกบั่นฟันโฉงเฉงก็ต้องมีความพยายามมากขึ้นแล้วก็เมื่อมีความพยายามมากขึ้นมีการพลิกแปลงมีใช้กลยุทธ์กลวิธีในการทำงานในการทำธุรกิจก็เลยทำให้มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญงานเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อดาวเดินถอยหลังก็พบวินาศนะดาวพุธนะคะก็จะทำให้ความวินาศความเสียหายหรือความเสื่อมถอยลดน้อยถอยถอยลงไปเป็นการดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ แต่ว่าการติดต่อสื่อสารก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปด้วยหรือการติดต่อกับเพื่อนฝูงหรือการติดต่อกับญาติพี่น้องก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปด้วย ก็มีการเดินพักจนถึงประมาณวันที่สิบหกกันยายนนะคะดาวพุธแล้วหลังจากวันที่สิบหกกันยายนก็จนถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนดาวพุธก็ได้มนนะคะ มนนั้นหมายถึงการหยุดนิ่งอยู่กับที่การไม่เดินหน้าการย่ำอยู่กับที่การติดต่อสื่อสารทำให้เรื่องของ การติดต่อกับพี่น้องหรือเพื่อนฝูงหรือการพูดจาเจรจาต่อรองหรือพูดคุยในเรื่องของธุรกิจหรือพูดจากับใครๆก็ตามแต่นะคะอาจจะไม่มีความคืบหน้ามีการแบบ อยู่กับที่ไม่ไปไหนหรืออาจจะอยู่ในโลกส่วนตัวก็ได้ด้วยนะคะไม่ติดต่อกับใครมีพื้นที่ส่วนตัวอยู่ในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวได้มนนะคะประมาณเจ็ดวันซึ่งหลังจากนั้นก็ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนดาวศุกร์กับดาวพุธนั้นก็จะอยู่ร่วมเรือนกันตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะคะหลังจากนั้นก็ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกไปสู่ราศีกันแล้วก็ดาวพุธก็จะกลับมาเป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคงยั่งยืนยาวนานสู่ราศีกันอีกครั้งในวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปนะคะช่วงจังหวะนั้นก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีการติดต่อสื่อสารมีการคบค้าสมาคมมีการพูดคุยมีการเจรจามีการเอ่อเรื่องของการคบเพื่อนคบพี่น้องมากขึ้นเหมือนเดิมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงจังหวะนั้นเป็นต้นไป ในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์มาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์นะคะในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่สองกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนั้นช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีรายได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างเป็นการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะหรือเรื่องของการเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินหรือเป็นการจัดสรรที่ดินขายอะไรพวกนี้หรือทำงานเกี่ยวกับครอบครัวกับ คนรักคู่ครองในบ้านเรือนหรือกับพี่น้องเพื่อนฝูงในบ้านเรือนก็เป็นไปได้ด้วยก่อเกิดซึ่งรายได้และก็ลาภผลเกิดขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์ ในภพกระดุมพระการเงินรายได้รายจ่ายของชาวลัคนาราศีกรกฎก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมุ่งเน้นกับครอบครัวกับคนรักคู่ครองช่วยกันทำมาหากินสร้างรายได้เกิดขึ้นนะคะในครอบครัวส่วนคนโสดนั้นนะคะคนที่ยังไม่มีใครคนที่ยังไม่พบเจอคนที่ยังไม่มีความรักที่เป็นมั่นคงทีนะคะยังมีเรื่องของการติดต่อกันอยู่มีการพูดคุยกันอยู่ยังไม่ชัดเจนยังมีความคลุมเครืออยู่นะคะในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะเจอรักใหม่ๆก็ได้ด้วยก็เป็นคนที่มาลักษณะมาจากการทำงานร่วมกันหรือการติดต่อสายงานร่วมกันหรือการติดต่อในเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องของกรรมเก่าหรือเรื่องของพรหมลิขิตที่มาจากอดีตชาติเก่านะคะหรือคนที่มาจากความร่ำรวยคนที่มีเงินมีทองมีโชคมีลาภคนที่มีลักษณะความอวบอ้วนนิดๆหน่อยๆนะคะคนที่สมบูรณ์นิดๆหนึ่งนะคะใจใหญ่ใจโตใจสปอร์ตสายเปย์อะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะพบคนลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้ซึ่งอาจจะพบแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วยเพราะว่า ดาวกัมมะหรือดาวของปุตตะนะคะได้เข้าสู่ราศีพฤกษ์ซึ่งเป็นเรือนของลาภผลแล้วก็อยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะพบเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรืออาจจะเจอปุ๊บก็รักปั๊บอาจจะติดใจอาจจะมีความที่เกิดขึ้นในใจเป็นความรู้สึกที่ดีๆกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามแม่หมอดูเป็นภาพรวมเท่านั้นนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะตรงหรือเล็กน้อยอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็มีคำอธิบายใต้คลิปนี้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ